นะผมจะกดขายแม่งให้ทุกคนดูเลยดูผมขายจริงไม่จริงนะดูนะนี่ได้ 2,000 ทองนะ ผมบอกแล้วผมใจ
Those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side.
ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะผมทุกคนวันนี้ผมมีเพจซื้อขายรหัสที่ดีที่สุดในวงการ LINE Rangers มาแนะนำนะก็คือเพจของ KORNSUS นะผมทุกคนก็เพจแท้ยอดคนถูกใจไม่ต่ำกว่า 30,000 คนนะผมทุกคนสำหรับใครที่อยากจะซื้ออยากจะขายรหัสรับรองนะผมเครดิตแน่นปลอดภัยแน่นอนนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ top comment นะผมทุกคน โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคน ID นี้ก็เป็น ID ติดโปรนะที่ยังไม่ได้ถูกแบนนะครับเพราะว่า ID ติดโปรตอนเนี้ยโปรปั๊มรูบี้มันเป็นโปรที่ค่อนข้างจะใหม่นะก็คือการ์ดเหลือทั้งหมด715ใบนะครับก็คือโปรปั๊มรูบี้ผมต้องยอมรับเลยนะว่ามันค่อนข้างใหม่จริงๆนะตอนนี้คือผมเนี่ยได้แจ้งมาทางไลน์แล้วนะแต่ว่าคือทางไลน์เนี่ยเหมือนเขาโยนงานของผมนะก็ตอนนี้นะมันมีวิธีการตรวจสอบง่ายๆนะเบื้องต้นนะสำหรับใครที่ อยากจะตรวจสอบนะว่า ID ที่ผมเพิ่งซื้อมาเนี่ยมันติดโปรไหมนะขั้นตอนแรกนะแล้วเข้าไปที่ stat หลักนะผมทุกคนอันนี้เป็นทำID เฉพาะ ID สูงๆนะนี่ทุกคนดูดิสภาพ ID นี้นะถึงด่าน151นะครับผมทุกคนคือตัวสภาพตัวเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดตัวในคลังให้ดูเลยนะว่ามันสามารถถึงได้หรือเปล่านะคือตัวในคลังนี่อย่างแบบตัวมันอย่างกากเนี่ยทุกคนดูดิเนี่ยในตัวผมกลับไปที่เลเวลสูงสุดนะคือมันไม่มีตัวไหนเลยที่จะสามารถแบกให้มาถึงด่าน151ได้นะครับเดี๋ยวผมดูเปิดตัวที่ดีที่สุดทั้ง ID นี้ให้ดูเลยนะ คือสภาพตัวมันเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าลงด่านไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะแล้วก็ไม่มีการอัพเลเวลนะเลยทุกคนดู ID นี้ผมคาดการณ์ว่าน่าจะโปร คนดูดิเนี่ยเรามี IELTS เนี่ยเป็นร้อยร้อยตัวเลยนะไม่ใช่ร้อยตัว20-30 ตัวเลยนะก็เป็น ID ที่คาดการณ์ว่าน่าจะติดโปรนะมันก็ยังไม่ครบ 100% นะครับเดี๋ยวผมสอนวิธีการดูขั้นต่อไปเลยละกันนะก็เข้าไปที่PVP นะครับก็มันมีวิธีการดูอยู่นะเฉพาะมันดูได้เฉพาะสัปดาห์ที่เราเพิ่งจะซื้อมานะสัปดาห์ที่ยังไม่ได้รีลีกนะก็จะมีประวัติให้ดู50เกมล่าสุดนะครับถ้าประวัติกดคำว่าเล่นซ้ำเนี่ยแล้วไม่สามารถเล่นซ้ำได้ก็แสดงว่า ID นั้นมีโอกาสติดโปรนะแล้วถ้าเกิดกดไป แล้วพบว่าฝั่งตรงข้ามตายทันทีนั่นแหละคือ ID นั้นเป็น ID ที่ติดโปรนะคือผมไม่แนะนำให้ทุกคนได้เล่นนะครับเพราะว่าเล่นไปเนี่ยทุกคนปั้นไปผมไม่รู้นะว่าทุกคนจะโดนแบนเอาวันไหนนะแล้วเหมือนว่ามันจะมีวิธีการดูอีกแบบหลายขั้นตอนนะผมต้องดูก่อนนะ ว่ามันมีวิธีการดูตรงไหนอีกนะแป๊บนึงผมจำไม่ได้นะ ก็โห ของแม่งฟูจังวะ ID นี้ คือตอนเนี้ย แล้วเราก็เข้าไปดูที่ไลน์นะที่ไลน์นะครับผมทุกคนว่า ID อ่ะถูกสร้างมาเมื่อวันไหนนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูนะว่าในไลน์เนี่ย ID ถูกสร้างมาวันไหนเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ก็เข้ามาที่แอปที่อนุญาตนะครับก็เข้าไปดูวันที่สร้าง ID นี้เลยนะก็สร้างปี 2021 นะครับแล้วก็เป็นเดือนที่ 6 นะหรือว่าเดือนนี้นั่นเองนะแล้วก็วันที่ 12 นะครับก็คือ ID นี้เพิ่งจะสร้างได้เพียงแค่ 7 วันนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมต่อเลยละกันนะ ID นี้สร้างได้ 7 วันนะครับผมทุกคนแต่ว่ามีการ์ดถึง 715 ใบนะซึ่งไม่สามารถเป็นไปได้นะซึ่งเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว 100% เลยนะคือการ์ด 715 ใบเนี่ยผมพูดเลยนะให้เป็นเทพเจ้าก็หา9 วันอะ9 วันหา100 ใบยังลำบากเลยนะหา 20 ใบยังลำบากเลยถ้าเกิดเกมไม่แจกนะครับก่อนกล้าพูดตรงนี้เลยนะใครที่หาการ์ดได้ใน 9 วัน เกิน 100 ใบ คอมเมนต์ไว้ทีนะคือผมอยากจะดูนะครับผมทุกคนว่าใครหาได้จริงหรือเปล่านะคือโอกาสเป็นไปได้น้อยมากๆนะถ้าไม่มีแพ็ค comeback นะต่อให้มีแพ็ค comeback ทุกคนก็ไม่สามารถหา 715 ใบได้ในระยะเวลาเพียงแค่ 9 วันนะครับเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะก็คือความเวอร์วังของ ID นี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูกันที่ห้องทดลองนะมันมีวิธีการดูหลายช่องทางมากนะ โอเค ID นี้ยังไม่ได้ปั๊มห้องทดลองมานะครับผมทุกคนถ้าปั๊มห้องทดลองมาเนี่ยก็จะมีเพชรม่วงเพชรสีขาวเนี่ย99999นะแต่ว่ามันก็ยังสรุปไม่ได้นะเพราะว่าเพชรสีขาวเนี่ยถ้าเกิดคนที่เล่นมานานก็มีโอกาสที่จะมี 9,900 เอ้ย 9,999,000 นะโอเคแล้วก็ไปดูกันที่ศักยภาพนะสำหรับตัวที่มีศักยภาพนะครับเราก็เข้าไปดูกันที่ศักยภาพนะบาง ID เนี่ยมันจะมีหลายพันศักยภาพให้เราตีไปว่าโปรก่อนเลยนะครับเพราะว่าหินศักยภาพเนี่ยเก็บยากมากๆนะ 1,500 เก็บได้แค่ 30 อันด้วยซ้ำนะ 30 ถึง 60 อันนะถ้าดวงดีๆจะได้ 60 อันนะก็ตีไปเลยนะครับผมว่า ID ที่มีศักยภาพแบบ 4 4 4 4 4 5 4 เนี่ย2,000 ขึ้นเนี่ยผมตีไปว่าโปรเลยนะโอเคก็มี 7,806 รูบี้นะ ID นี้เดี๋ยวผมเนี่ยคือ ID เนี้ยผมรู้อยู่แล้วนะว่ายังไงเนี่ยมันก็จะต้องโดนแบนไม่วันนี้ก็ในอนาคตนะทุกคนจำเลข ID ไว้อีกรอบหนึ่งนะ 9082571D นะครับ ก็ผมไม่รู้จะทำยังไงกับ ID นี้ดีนะทุกคนก็ช่วยคอมเมนต์ทีนะว่าจะจัดการยังไงกับ ID นี้นะคือโปรเนี่ยผมตอนแรกผมคิดว่า ถ้าเป็น ID ดีๆเนี่ยผมก็กะว่าจะเอาไว้แจกเอาไว้ปั้นนะแต่ว่าเป็น ID ติดโปรผมไม่สามารถแจกให้ทางบ้านได้จริงๆนะเพราะถ้าเกิดสมมติทางบ้านปั้นโหดในวันข้างหน้าแล้วทางบ้านโดนแบนขึ้นมามันจะไม่คุ้มกับเวลาที่เราปั้นไปนะผมแนะนำนะให้ทุกคนปั้น ID ที่สะอาดนะครับผมเพราะว่า ถ้าปั้นไปเนี่ยในอนาคตอ่ะมันมีโอกาสโหดอยู่แล้วนะแล้วถ้าเกิดโหดเนี่ยเวลาขายต่อก็จะกลายเป็นรหัสที่มีคุณภาพให้กับวงการนะแต่ถ้าเกิดคุณปั้นรหัส ID ติดโปรเนี่ยเล่นไปปั้นไปอุ้ยกำลังจะสวยอยู่แล้วโดนแบนจบเลยนะครับก็ ID นี้นะผมได้คิดวางแผนไว้แล้วไหนๆมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับทุกคนวันนี้ก่อนจะมาเช็ค rate drop ของตู้กบให้ทุกคนได้ดูนะวันนี้ก็คือ 7,800 Ruby เนี่ยแต่ผมจะเปิดแบบต่อเนื่องเลยนะให้ทุกคนได้ดูเลยนะว่า วงการเกมเนี่ยจะ drop กบม่วงให้เรากี่ตัวเป็นวิทยาทานนะสำหรับใครที่อยากจะปั้นแสงมืด max นะครับผมทุกคนก็ขอคนละ1ไลค์นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะในคลิปนี้นะก็ส่วนการ์ดนะถ้า ID นี้ยังไม่ถูกแบนผมจะไปเปิดแสงมืดต้นเดือนหน้านะแล้วผมจะรีวิวให้ทุกคนได้ดูแม่งเลยละกันนะครับผมทุกคนก็คุ้มค่ามากๆนะทำให้คนดูจะได้ ดูว่าตัวใหม่เนี่ยเก่งขนาดไหนนะแล้วทุกคนก็จะได้ดู rate drop ของกบด้วยนะก็คือ ID เนี้ย ผมไม่สามารถเอาไป ขายหรือว่าเอาไปแจกได้นะครับผมก็จะเปิดทิ้งไว้แล้วถ้าเกิด ID นี้โดนแบนเมื่อไหร่ผมก็จะมาคอมเมนต์ให้ทางบ้านผมจะมาทำคลิปบอกให้ทางบ้านได้ดูแล้วกันนะว่าเวลาโดนแบนของ ID เนี้ยเลขอะไรวะ ผมจำไม่ได้ตามด้วย 1D อ่ะโอเคเดี๋ยวจะเปิดกันเลยละกันนะ 7,800 รูบี้ว่ามันจะออกทั้งหมดกี่ตัวกันนะครับผมทุกคนคลิปนี้ปัง โบะโอเค รอบแรกไม่ออกเลยนะคือไม่ออกก็ไม่เป็นอะไรนะเพราะไอดีนี้มันติดโปรผมชิวๆอยู่แล้วนะ โอเคโอ้โหไอดีติดโปรมา1นะครับก็มา1ตัวแล้วนะตอนนี้นะ โอเคทุกคนเห็นไหมคือเปิดไป900รูบี้จะได้แค่ประมาณ1ตัวเองนะสำหรับคนที่ดวงไม่ดีอย่างผมนะ โอเคได้2ตัวแล้วนะครับผมทุกคนเราจะมาลุ้นกันนะว่า 7,800 รูบี้เนี่ยจะได้ถึง10ตัวไหมนะ โอเค3ตัวแล้วนะครับตอนนี้นะเราก็จะทำการเปิดแบบต่อเนื่องเลยนะเราได้4ตัวแล้วนะตอนนี้นะครับผมทุกคนก็หนักหน่วงเอาการนะ เราได้แค่4ตัวเองนะเราเสียรูบี้ไป เฉียด 2,000 รูบี้แล้วมั้งทุกคนก็ได้มาแค่4ตัว3ตัว4ตัวนะ5ตัว เดี๋ยวเราลองดูนะคือผมไม่รู้นับถูกเปล่านะ6ตัวนะครับผมทุกคนตอนนี้นะเปิดแบบชิวๆไปเลยให้ทุกคนได้ดู rate drop นะ ว่าจะทำแสงมืด max เนี่ยต้องใช้ทั้งหมดกี่รูบี้นะ เปิดเราได้7ตัวแล้วนะครับผมทุกคนตอนนี้คือเราเดินทางมาจนรูบี้เหลือ 4,500 รูบี้หรือว่าเปิดได้แค่9รอบนะครับใช่ป่าวะ9เฮ้ย4เอ้ยไม่รู้นะผมทุกคนเอ้ยเปิดอีก15รอบนี่ว่าผมนับผิดนะผมหลอนนะครับผมทุกคนโอเคเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะถึงหรือเปล่านะได้อีกตัวนะเป็น7หรือ8ไม่รู้นะครับก็ทางบ้านช่วยกันนับทีนะนับในใจไปนะ ก็ได้8ตัวแล้วกันนะผมตีไปนะผมไม่รู้ว่านับถูกนับผิดนะเดี๋ยวเราไปเช็คกันในคลังนะ แล้วก็เห็นไหมทุกคนดูดี rate drop มันออกยากจริงๆนะ โอ้โอเคคือเราไม่ได้กบเบิ้ลเลยเว้ยไอดีเนี้ย ก็เรียบร้อยนะครับได้อีก2ตัวกลายเป็น น่าจะ10ตัวถึงแล้วแหละเหลืออีก 3,000 รูบี้คือเราต้องเปิดได้แบบยับยับนะถึงจะได้แบบแสงมืด max 1ตัวนะคือแสงมืด max 1ตัวเนี่ยทุกคนพกมาเลย10,000 10,000อะกำลังดีอะ10,000รูบี้นะ10,000รูบี้ก็ประมาณ 16,000 บาทนะครับ ก็โอ้เฮ้ยไม่แน่ว่ะทุกคน ID ติดโปรผมว่าแล้วทำไมมันสวยกันแท้เพราะว่ามันเนี่ยจะได้แสงมืด max ในเลเวลเพียงแค่แบบป้ายแดงโอ้โหทุกคนดูดิ ID ติดโปรแม่งออกกบเบิล X2 อ่ะแบบออก2รอบแล้วนะคือแม่งสุดจัดอ่ะโอ้โหออกอีกตัวหุ้ย เอาว่ะเฮ้ย ID ติดโปรแม่งยังเอาเลยว่ะทุกคน ก็จะย้ำนะครับว่าให้ทุกคนเนี่ยเล่น ID ที่สะอาดนะมันช้าหน่อยนะแสงมืดทุกคนใช้เวลาปั๊ม2ปีเก็บกบ1ปีกับอีก8เดือนกว่าจะได้แสงมืด max 1ตัวนะแล้วถ้าเกิดเล่นกิจกรรมดีๆเนี่ยก็จะได้ล่นระยะเวลามาประมาณ9เดือนถึง10เดือนนะเราจะได้แสงมืด max 1ตัวแต่เจอไอโปเนี่ยทุกคนมันปั้นไอดี9วันมันทำแสงมืด max ได้1ตัวอย่างสุดเลยนะ โอ้โหแม่งได้อีกแล้วว่ะเฮ้ยแม่งเอาเกินก็เลย300 ruby สุดท้ายนะครับ โป้งโป้งโอเค เราจะมาดูกันนะว่าเราจะได้แสงมืด max กันหรือเปล่านะครับทุกคนในไอดีติดโปรได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นอะไรนะ เดี๋ยวเรารอดูกันนะว่าจะได้หรือเปล่านะเลือกทั้งหมดโอเคโอ้โหเดี๋ยวเราไปที่ hyper อย่างเดียวละกันนะ ทุกคนดู ได้ธาตุมืด max 1ตัวหรือแสงมืด max 1ตัวเดี๋ยวทุกคนรอดูนะว่า ID นี้เป็น ID ติดโปรนะผมจะกดขายแม่งให้ทุกคนดูเลยดูผมขายจริงไม่จริงนะดูนะนี่ได้ 2,000 ทองนะ ผมบอกแล้วผมใจอยู่แล้ว ID ติดโปรผมจะไม่เอาไปสู่ท้องตลาดนะผมก็จะทำการจำหน่ายกบให้หมดเลยนะเอ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวกบฟ้าเดี๋ยวค่อยขายนะเพราะว่าเราเนี่ยยังใช้งานได้อยู่นะคือกบฟ้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เปิดนี่รัวๆแล้ว8รอบดูนะว่าเราจะได้กบฟ้ากี่ตัวนะ มา1เลยนะ โอเคมา1แล้วนะครับผมทุกคนก็เปิดกันต่อเลย โอเคเปิดจนเบื่อบอกเลย ID เนี้ยแบบเป็น ID ติดโปรผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะผมขายทิ้งผมลบ ID ยังได้แสงมืด max กันหลายคนราคาตลาดก็คือถ้ามีคนเปิดเนี่ยมีคนซื้อไปเปิดแล้วย้อมแมวขายเนี่ยผมบอกเลยว่าตลาดพังแน่นอนนะแต่สำหรับผมคือผมจะไม่ทำให้ ID ติดโปรไปสู่ท้องตลาดแน่นอนนะโอเคนี่เราได้มากี่ตัวแล้วทุกคนช่วยกันนับทีนะคือเปิดรัวๆเลยนะโอ้โหแต่ว่ามัน drop กบฟ้า8ดาวบ่อยมากจริงๆว่ะทุกคน ก็โอ้โหดูกบฟ้า8ดาวมาอย่างรัวเลยโอเคได้อีกตัวนะ ก็ยังสุดเลยนะ ID ติดโปรแม่ง drop ดีจังวะ ID คนเติมแม่งไม่ drop เลยโอเคก็หน้ามืดกันไปนะครับผม เรียบร้อยเหลือ715การ์ดเรามาดูกันนะว่าทั้งหมด 7,800 รูบี้ของเราเนี่ยมันได้กบฟ้ามาทั้งหมดกี่ตัวนะเดี๋ยวผมเข้าให้ดูเลยเฮ้ยแป๊บนึงนะได้กบฟ้าทั้งหมดกี่ตัวนะดู ก็ 22 ตัว ผมจะขายทิ้งให้ทุกคนดูเลยนะ ให้ทุกคนสบายใจนะครับ ผมขายทิ้งเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวรอดูนี่ผมขายทิ้งให้หมดเอ้ยไม่ได้กบตัวนี้ก็ต้องเอาไปด้วยนะ ผมกดผิดนะ ผมขายทิ้งทั้งหมดนะครับ ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยใจไว้นะ คือผมตั้งใจให้วงการเนี่ยแบบ ได้รหัสที่ดีที่สุดเข้าสู่วงการทุกไอดีนะ เราต้องช่วยกันรับผิดชอบสังคมนะครับ ก็เรียบร้อยนะ เกมเขาจะได้อยู่นานๆนะ ให้เราเล่นกันไปนะ ไม่ใช่มาแบบเล่นโปร ถ้าเกิดสมมติโปรนี้มันระบาดขึ้นมาในสักวันหนึ่งอะแล้วเกมแก้ไขไม่ได้จริงๆนะ ผมบอกเลยนะครับว่า เราจะไม่มีเกมนี้เล่นกันอีกแล้ว ผมก็จะไม่รู้จะไปทำคลิปเกมอะไรต่อเหมือนกันนะ <laughs> โอเค ก็ตอนนี้นะคลังสะอาดมากนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยว่ากบไม่เหลือเลยไอเอลนี่ก็ต้องไปว่ะ ผมว่าเลือกทั้งหมดไอเอลนี่ก็ต้องไปนะ อะไรวะโปรดเลือก Ranger ไว้ในอย่างน้อยในทีม เอาไม่เอางั้นเราไม่เอา1ดาวก็ได้นะทุกคน เราเอา2 ถึง 8 ดาวไปนะ ทุกคนดูนะว่าผมขายจริงหรือเปล่านะ นี่เลือกทั้งหมด เอ้ย ว่ะ2ดาวก็ได้มา ได้ขายทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ID นี้กลายเป็น ID โปโปเลยนะ นี่ โอเคที่เหลือเก็บไว้มันมีแต่ตัว1ดาวนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะที่เป็นกำลังใจให้ผมนะในคลิปนี้ ก็ ID ที่ควรแบนเป็น ID 9082571D นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ